หลังจากที่เรามีมาร์ครักแม่ มาร์ครักพ่อ คราวนี้ก็ถึงเวลาของมาร์ครักเพื่อนกันบ้างนะครับ เขานั่นก็คือ No Mask Mark หรือว่า Maskless Mark นั่นเอง แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เพราะอีกคนหนึ่งที่แฟนๆ มักสับสนว่าเป็นคนเดียวกัน นั่นก็คือ Wolf Cut Mark นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าสองเวอร์ชันนี้เป็นคนละคนกันนะครับ ถึงเขาจะไม่ใส่หน้ากากเหมือนกัน แต่ว่าทรงผมเขาคนละทรงนะครับ อย่าคิดว่าเขาเป็นคนเดียวกันนะครับ เริ่มกันที่ Wolf Cut Mark ในซีรีส์เขาจะถูกตัดออกจนหมดเลยนะครับ ไม่มีบทเลย แต่ใน comic เขาจะปรากฏตัวใน สิบหก ช่องของตัวแปรมาร์ค หลังจากนั้นเขาจะปรากฏตัวอีกครั้งในวันที่ สอง ของสงคราม ขณะกำลังต่อสู้กับฮีโร่ที่ชื่อว่าแจ็คกี้เอสตาคาโด แต่ก็แพ้ และในที่สุดก็ถูกจับไปทำเป็น reanimate นะครับ เรามาต่อกันด้วย No Mask Mark นะครับ ใน comic ตรงกันข้ามเลยนะครับ มาร์คคนนี้จะไม่ปรากฏใน สิบหก ช่องแรก แต่จะโผล่ออกมาจากประตูมิติในตอนที่ หกสิบ คู่ต่อสู้ของเขาในวันแรกก็คืออะตอมอีฟ บุคลิกของเขาจะดูโหด เย็นชา และก็ดูอำมหิตมากๆ ดูจากสิ่งที่เขาพูดกับอีฟ แต่ถึงอย่างนั้นอีฟก็สามารถรอดมาได้แบบไร้รอยขีดข่วน เราจะเห็นเขาอีกครั้งในวันที่ สาม เขาเป็นหนึ่งใน Invincible ที่รอดจากสงคราม ก่อนที่จะโดนแองสตอมหักหลัง และถูกส่งไปยังมิติรกร้างเหมือนตัวอื่นๆ ในซีรีส์ No Mask Mark จะได้เข้าต่อสู้กับฮีโร่ที่ชื่อว่า The Hulk และเขาสามารถชนะได้อย่างง่ายดาย ก่อนที่เราจะเห็นเขาอีกครั้งในฉากรวมตัวของเหล่า Invincible และเขาจะพูดขึ้นมาว่า
ฉันคิดถึงวิลเลียม อะไรก็ช่าง
ประโยคนี้ไม่มีใน comic นะครับ แต่มันไม่ใช่แค่คิดถึงเพื่อนแน่นอน เพราะมีการยืนยันจากทีมเบื้องหลังว่าบทนี้ถูกใส่เข้ามาด้วยเจตนาที่ลึกกว่านั้น ไม่ใช่แค่เพื่อนรักธรรมดา แต่อาจมีนัยยะทางอารมณ์ที่มากกว่านั้นอีก ถ้าเราย้อนดูจากจักรวาลหลักวิลเลียมนั้นจะเป็นเกย์ แต่ถ้าเราดูจากจักรวาลนี้มีความเป็นไปได้ว่า No Mask Mark อาจจะเป็นเกย์ด้วยเช่นกัน บางทฤษฎีเชื่อว่าวิลเลียมของเขาอาจจะถูกโนแลนจัดการไปแล้ว หรือที่เจ็บปวดไปกว่านั้นคือมาร์คอาจจะเป็นคนที่เผลอพลั้งมือจัดการวิลเลียมด้วยมือของตัวเองเลยก็ได้ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าทั้งสองคนนี้เป็นเพียงแค่ตัวประกอบที่มีการปรับเปลี่ยนเยอะมากๆ ข้อมูลก็แทบไม่มี เลยทำให้ทางเราไม่สามารถประติดประต่อในเรื่องของเขาได้เลยนะครับ ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้แปลว่าคุณนั้นรักเรื่องนี้มากจริงๆเลยนะครับ แล้วคุณคิดว่าเรื่องราวของทั้งสองคนนี้เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันแน่ คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ